อย่ามัวแต่ไปลงในป่าพงหิมพานวันนี้เยโหนโต ทุสหาหนึ่งป่าหิมพานประกอบด้วยรานรินา จะกินกัดสารพัดที่นอนนั่งอเนตนา ใบไม้ลาดบนปัตตภีจะจะกินก็ดูไม่มีหนาเวทนา เจ้าจะเสวยมูลพลาด้วยขวัญเจ้าว่า ว่าขวัญ เจ้านี่เอ๋ย ขอให้ขวัญของคุณราพีพันสุจินตนารัตนา กลับมาอยู่กับตัวอย่าสูงอย่าต่ำขวัญของคุณนำเสอึงนี่มาถึงแล้วว่า ขวัญของสาครนั่นเลวจงกลับมาเรือนมาบ้านนะ